สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้เป็นวันหยุดสงกรานต์นะฮะ ลูกค้าเอารถมาจอดทิ้งไว้ ให้ดูช่วงล่าง คันนี้มีอาการกินยาง ขอบด้านในนะครับ ทาทาส่วนมากจะกินยาง ล้อหน้า ดูนะครับ ขอบใน มันจะมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะถอดล้อ ดิ่งเลย หลักๆเลยนะครับลูกหมาก ปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างแล้วก็บูทปีกนกบนนะครับ แขนลูกหมากคันส่งกงคันส่งกลางอะ หลักๆเลย พวกนี้ต้องดูหมดนะแล้วก็พวกลูกปุงลูกปืนล้อต้องเช็คให้หมดนะครับ แต่อันเนี้ยฝั่งนี้รู้สึกจะกินเยอะกว่าเขานะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่า ไปตั้งศูนย์ไม่หายนะครับ ตั้งศูนย์อย่างเดียวไม่มีจบมา เราต้องมาแก้ตรง ที่มันสึกหรอด้วยครับ บอกแก้กี่ที่ก็ไม่จบ หลักๆเลยนะครับ บูทปีกนกบนนะฮะสึกตัวนี้แหว่งไปเยอะเลย เลยทำให้เกิดอาการกินในนะครับ แล้วก็ เนี่ย อันนี้ก็หลวมนะ ลูกหมาก คันนี้ต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับอันนี้ลูกหมากปีกนกบน แล้วก็ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ แขนลูกหมากคันชัก แล้วก็ ลูกหมากคันส่งกลางนะฮะ ตัวนี้ หลักๆที่จะต้องเปลี่ยนก็อยู่ประมาณนี้ครับถึงจะนิ่งฮะ สำหรับรถที่ยังไม่เคยทำ ช่วงล่าง เปลี่ยนเซตเนี่ยฮะอาการกินยางหายแน่ ลองไปทำกันดูนะครับ